ฮัลโหล ก็ ไม่ ไม่อยากจะ ก็คือพูดไม่เป็นขอโทษนะ ก็ อยากจะมา บอกกับ กิ๊บว่า กิ๊บขอโทษนะ ที่ ทำตัว งี่เง่า กิ๊บไม่ได้ตั้งใจคือ มันห่วงมากเกินไป อืมมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ยังไงก็เขาก็มีกิ๊บคนเดียวเขาไม่อยากให้กิ๊บมีใครอีก อือฮึ เข้าใจเขาใช่ไหม บ๊ายบาย รักกิ๊บนะ สัญญาแล้วว่าจะไม่มีใคร สัญญานะ เขารักกิ๊บมากนะ เอาละ